ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับวันนี้สวนสะสมนะครับที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับ พามาชมทุเรียนนะครับหมอนอันนี้เป็นมูซันคิงนะครับมูซันคิงปลูกได้ประมาณสัก ยังไม่ถึงปีนะครับเพื่อนๆจากต้นละ150 บาทนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับมีเพื่อนๆบางคนนะครับอยากดูว่าหลังจากใส่ปุ๋ยสูตร15 15 มาแล้วปัจจุบันทุเรียนเป็นอย่างไรนะครับผมก็ได้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับคลิปนี้จะเป็น พันธุ์มูซันคิงนะครับต้นนี้ก็ปลูกวันเข้าพรรษาเมื่อปีกายนะครับวันนี้ก็ ยังไม่ถึงปีนะครับนะเพื่อนๆนะแต่ประมาณสัก อีกประมาณสัก2 เดือนเกือบ2 เดือนนะครับจะครบรอบปีนะครับตอนนี้ก็ สูงก็ประมาณสัก1 เมตรกว่าๆนะครับจากต้นเล็กๆนะครับต้นก็ประมาณ ซื้อมา150 บาทนะครับ จากที่แล้วมาหน้าแล้งมาก็ได้ใช้ปุ๋ยนะครับใช้ปุ๋ยเป็นขี้ไก่อัดเม็ดผสมบวกกับ ปุ๋ยสูตร15 15นะครับนะสลับกันนะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ให้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ๆจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เหลือเม็ดเล็กๆแต่ช่วงนี้ก็ดีอย่างนึงนะครับมีฝนมาแล้วตอนนี้ก็สูตร15 15ก็ใส่มาได้สัก ระยะประมาณสัก3 เดือนแล้วนะครับหมดไป1กระสอบแล้วนะครับทุเรียนก็100 กว่าต้นนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็จะปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับตอนนี้เพิ่งพ้นจากหน้าแล้งมาสภาวะของทุเรียนก็ค่อนข้างจะออกมีใบเหลืองหน่อยๆนะครับนะช่วงแล้งก็กินปุ๋ย ได้ไม่เท่าไหร่ช่วงแล้งผมก็ลดปุ๋ยลงนะครับจากเคยให้1กำมือในหน้าแล้งก็จะให้ประมาณสักครึ่งกำมือ หว่านห่างๆนะครับเพราะว่าอากาศแล้งร้อนก็ไม่อยากให้เยอะนะครับตอนนี้ก็จะเข้าใกล้ๆจะเข้าหน้าฝนก็จะปรับสูตรปุ๋ยเป็น 25 77นะครับของยาล่ามิล่านะครับซื้อมาแล้วนะครับวันนี้แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเพิ่งใส่สูตร15ไปประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ ครับเพื่อนๆการปรับสูตรปุ๋ยก็สำคัญนะครับก็จะใส่อยู่แต่สูตรเดิมๆนี่ก็ ผมว่ามันก็ยังไม่ ระยะเวลาอากาศนะครับ อากาศกับฝนตอนนี้ก็เพิ่งฝนมาใหม่ๆนะครับผ่านหน้าแล้งมาก็ไม่ได้ไนโตรเจนจากธรรมชาติไม่ได้ไนโตรเจนจากฝนนะครับก็จึงปรับมาเป็นสูตร 25 77นะครับเพื่อจะให้เขาได้ ยูเรียได้มากขึ้นสักหน่อยเพื่อจะให้ใบเขียวก่อนนะครับเพื่อนๆ ช่วงฝนหนักๆนะครับช่วงเดือน8เดือน9เดือน10ช่วงฝนเยอะๆก็จะปรับเป็นสูตร15เสมออีกทีนึงปรับนะครับปรับดูตามใบทุเรียนนะครับตาม เวลาอากาศนะครับจะใส่ปุ๋ยสูตรเดียวไปเลยเนี่ยก็คง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมว่าก็จะปรับตามอากาศตามเวลาระยะเวลาของทุเรียนและก็อากาศที่เราจะต้องเจอแต่ละปีนะครับต้นนี้ถือว่าต้นสวยสุดนะครับในกลุ่มที่ ปลูกวันเข้าพรรษานะครับต้นนี้ถือแตกได้ดีมากนะครับก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นกึ่งๆเป็นกิ่งกระโดงนะครับเพื่อนๆนี่ออกทุกด้านนะครับมูซันคิงก็หาซื้อกิ่งกระโดง จริงๆแล้วก็ไม่มีนะครับนะตัวนี้ก็ติดมานะครับเป็นคล้ายๆกิ่งกระโดง ก็สวยดีครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับอีกต้นหนึ่งนะครับมูซันคิงนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับชุดเข้าพรรษานะครับชุดวันปลูกวันเข้าพรรษาที่ยังไม่ถึงปีนั่นเองนะครับต้นก็ สวยนะครับโคนต้นก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับก็ประมาณ หัวไม่โป้งนะครับหัวไม่โป้งแล้วนี่นะครับ รอยต่อจุดเสียบนะครับก็เริ่ม กลมกลืนนะครับแต่คนละสีนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นทุเรียนป่าไม่รู้เขาเอาพันธุ์อะไรมาเสียบนะครับแต่คนละสียังชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ ครับชุดนี้ก็นี่นะครับแนวนี้แนวป่ามะขามนะครับนี่ ต้นมะตะกี้นะครับนี่ครับเนี่ยเพื่อนๆ ก็ถือว่ากำลังสวยนะครับเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งครับ ถือว่ากำลังสวยกำลัง เริ่มปรับตัวได้หน้าฝนเข้ามานะครับตอนนี้ก็ฝนก็ครึมๆอยู่ เนี่ยนะครับใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับก็2577ให้เข้าไปก่อนนะครับเพื่อจะให้มันเข้าเขียวขึ้นมา บวกกับหน้าฝนพอดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับนี่ก็ตลอดแนวนะครับนู้นยาวไปนู้นก็รุ่นนี้แหละครับรุ่นวันเข้าพรรษาเมื่อปีกายก็ถือว่าไม่มีตายสักต้นนะเพื่อนๆไม่มีตายเพียงแต่บางต้นก็เจริญเติบโต20ตรงนี้20ต้นก็ เจริญเติบโตดี18ต้นนะครับไม่ค่อยสวยอยู่2ต้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน อาจจะซื้อพันธุ์ได้ไม่ดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นมูซันคิงชุดวันเข้าพรรษานะครับก็ยังไม่ถึงปีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เริ่มจะมียอดปิ่มๆเล็กน้อยนะครับช่วงนี้ก็ได้ฝนประมาณสัก 4-5 ครั้งแล้วนะครับฝนก็ตกดีนะครับที่ปากช่องตอนนี้ฝนก็ตกแทบทุกวันตกทุกวันแหละครับนะบางทีก็ จะโดนตำบลไหนบ้างแต่ช่วงนี้ปากช่องในฝนดีอีกแล้วนะครับดีมากๆเลยนะครับปีนี้ ผ่านเมื่อกี้น้ำคลองไผ่ก็น้ำแดงลงแล้วนะครับที่ลำตะคองเขื่อนลำตะคองก็อาจจะมีโอกาส ที่น้ำจะท่วมอีกนะครับซึ่งน้ำปีกายก็ยุบไปยังไม่เยอะนะครับเพื่อนๆน้ำในเขื่อนก็ยังเยอะอยู่ปีนี้ฝนมาก็ ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรเลยนะครับที่ปากช่องนะครับตัวนี้ก็เป็นมูซันคิงครับที่ใบเหลืองๆผมปรับสูตรปุ๋ยเป็น 25-77 ก็พอใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะใส่ไปหมดสักกระสอบหนึ่งแล้วก็จะปรับมาเป็นสูตร 15 เสมอนะครับแล้วก็จะปรับไปเป็นสูตรเดือน 10 เดือน 11 อย่างนี้ก็จะเป็นปรับเป็น 15 5 20 นะครับโดยเฉพาะปุ๋ย ขี้กาดเม็ดก็จะไม่ขาดนะครับของคิงโชบุก็จะโรยประมาณสัก2 เดือนครั้งหนึ่งโดยโรยรอบนะครับประมาณ 2-3 กำมือนะครับขนาดนี้ต้นขนาดนี้ก็ 2-3 กำมือ อย่างปุ๋ย เคมีก็ประมาณสักกำมือกว่าๆได้ครับขนาดนี้รอบข้างนะครับกำมือกว่าๆรอบข้างตอนนี้ไม่ได้ใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับเพียงแต่บอกว่าช่วงนี้จะ ผ่านหน้าแล้งมาจะเข้าหน้าฝนก็จะเน้นไปที่ยูเรียสูงๆหน่อยก็คือสูตร 25-77 นั่นเองนะครับของยาล่ามิล่านะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งเลยก็ ใส่จากเคยใส่กำมือนึงก็ลดมาเหลือครึ่งกำมือนะครับช่วงหน้าแล้งนี่ครับทำให้ทุเรียนก็ใบเหลืองหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เขาได้ปรับตัวได้แข็งแรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูหมอนทองด้วยครับ ครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับหมอนทองก็อายุ 17-18 เดือนนี้นะครับตัวนี้ก็อัปเดต เดือนที่แล้วก็อัปเดตลงคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับที่ว่า อัปเดตทุเรียนติดตามทุเรียนอายุ 17 เดือนนะครับปีนี้ก็เดือนนี้ก็เข้า 18 เดือนนะครับเพื่อนๆเข้า 18 เดือนก็จากช่วงหน้าแล้งปลายๆตอนนั้นก็ใบเหลืองนะครับใบเหลืองก็โรยๆหน่อยตอนนี้ก็ดีเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วครับเพื่อนๆนี่ ก็มีการฉีดปุ๋ยทางใบด้วยนะครับมีการฉีดปุ๋ยทางใบด้วยก็นานๆครั้งนะครับไม่ถึงกับ7 วันครั้งนะครับประมาณ15 วันครั้งหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งผมก็ไม่เน้นทางใบเท่าไหร่นะครับก็เพียงช่วยตอนที่ หน้าแล้งๆจัดๆนะครับช่วยเขาตอนนั้นนะครับตอนนี้เข้าหน้าฝนปุ๋ยทางใบก็จะเบาลงนะครับเพื่อนๆเริ่มเข้าหน้าฝนก็จะใช้ อย่างที่บอกนะครับจะให้ยูเรียต้นให้ยูเรียสูงๆหน่อยตัวหน้าสูงๆหน่อยนั่นเองก็คือ 25 77 นั่นเองนะครับ เมื่อฝนมาเยอะๆก็จะปรับมาเป็นสูตร15 5 20นะครับนะให้ตัวกลางให้ตัวหลังสูงตัวกลางต่ำตัวหลังสูงนะครับยูเรียน้อยหน่อยช่วงหน้าฝนก็จะได้เราก็จะได้ยูเรียจากน้ำฝนอยู่แล้วนะครับนะได้ไนโตรเจนจากน้ำฝน ครับเพื่อนๆครับการใส่ปุ๋ยทุเรียนก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่มีตายตัวนะครับอยู่ที่ระยะของทุเรียนระยะของอากาศดินฟ้าอากาศด้วยนะครับก็ดูดินฟ้าอากาศด้วย ถ้าไนโตรเจนน้อยแล้วก็บวกไนโตรเจนขึ้นไปถ้าฝนน้อยแล้วก็เข้าเริ่มต้นฝนแล้วก็อยากจะให้ทุเรียนเขียวแล้วก็นำเอาตัวหน้าขึ้นสูงหน่อย แต่ช่วงหน้าฝนหนักๆเราก็ลดตัวหน้าลงเป็น15 5 20นะครับปรับสูตรไปเพื่อจะให้ทุเรียนเขาได้อาหารที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ผมเองก็ความรู้ก็ไม่มีมากอะไรนะครับเพื่อนๆแต่ก็ทำปลูกทุเรียนก็มือใหม่เช่นกันนะครับแต่ก็ศึกษาเล่าเรียนศึกษาเรียนรู้นะครับศึกษาเรียนรู้จากหลายๆอาจารย์จากหลายๆคลิปที่เขาลงให้ดูกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับจากเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าใส่ปุ๋ยสูตร15 15แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้ทุเรียนเป็นอย่างไรนะครับก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆถือว่าดีเพิ่งผ่านหน้าแล้งมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่ดู YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างมากครับคลิปนี้สวนสะสมสวัสดีครับ